สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Channel Peter Watch Review นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนาฬิกาอยู่รุ่นหนึ่งของทาง SEIKO นะครับ คือมีบางท่านนะครับมาสอบถามว่านาฬิกาเนี่ย เราสามารถที่จะซื้อได้หลากหลายรุ่นน่ะมีรุ่นไหนที่แนะนำไหมราคาไม่เกินเท่านี้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้ว่าผมอยากให้เห็นดูคร่าวๆนะครับ ทาง SEIKO นะครับออกมาเนี่ยจริงๆหลากรุ่นมากเลยนะ อย่างตระกูลที่ได้รับความนิยมในตลาดนะครับ ก็คืออย่างตระกูลดำน้ำนะครับ ดำน้ำเนี่ยก็จะมีนี่ครับนี่เลย SEIKO ครับ ตัวนี้เป็นซูโม่อันนี้ ครบรอบ 50 ปีนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็เคยขาย คือเคยขายทิ้งไปทีนะฮะ แล้วก็ไปตามหากลับมาใหม่นะครับ ก็อันนี้เป็นรูปแบบของตัวซูโม่นะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ ก็คือตัวอะไรครับ คือตัวนี้ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็คือเป็น Monster Monster นี่คือเป็น Monster ที่หลากหลายรุ่นเหมือนกันนะ ซึ่งได้รับความนิยมในตลาดเหมือนกันนะครับต่อไปก็จะมีครับนี่ครับตระกูลเต่า เต่าเนี่ยนะฮะก็จะบอกว่า มันเหมาะสำหรับคนข้อมือใหญ่ๆนิดนึงนะครับเพราะว่าตัวเรือจะอ้วนๆหน่อยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วตัว lug มันก็ไม่ได้ยาวมากนะฮะก็คือถามว่าคนที่ชอบ oversize นิดนึงก็ยังสามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็มาตัวต่อไปตัวหนึ่งนะฮะก็คือตัวนี้ฮะตัวนี้ก็คืออาจจะเห็นน้อยนิดนึงนะครับ ในตลาดเรานะฮะก็คือตัวเป็น Mini Turtle นะครับก็คือตัวเต่าเล็กนะฮะตัวนี้ก็อันนี้เป็นของปาร์ดี้นะฮะก็คือทาง SEIKO ไป ร่วมกับทางปาร์ดี้ในการออกแบบจุดนี้ออกมานะครับ ก็อันนี้ก็อาจจะมีหลายรุ่นเหมือนกันนะฮะแต่ยังไม่มากนักนะฮะแล้วก็มาต่อที่ตัวนี้ครับ MM 200 MM 200 ตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวที่ เป็นรุ่นแรกๆนะครับที่ MM 200 ออกมา แต่ตัวเนี้ยเป็นตัวที่อยู่ในโซนของทางยุโรปนะครับ ก็คือทางอเมริกายุโรปนะครับเป็นลักษณะเป็น Special Edition ก็อันนี้ก็ มีความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะฮะแล้วก็มาต่อตัวต่อไปนะครับคือตัวนี้ฮะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวตะภาพตะภาพตัวนี้ก็คือเป็นลักษณะเป็น recreation ที่ทาง SEIKO ทำขึ้นมานะแต่นี้เป็นตะภาพเขียว ก็ถามว่าโอเคไหมก็ผมว่ามันก็สวยงามอีกระดับหนึ่งราคาก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะฮะว่าราคาแบบไหนที่เราต้องการนะฮะอ่ะแล้วมาถึงตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือเป็น MM 300 ซึ่ง MM 300เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษก็คือตัวเขาเป็นลักษณะเป็นUnibody ก็คือตัว body เนี่ยเป็นลักษณะไม่สามารถเปิดฝาหลังได้ เวลาจะทำงานอะไรก็คือต้องเปิดจากฝาหน้าออกมา อันนี้ก็เป็นลักษณะการกันน้ำได้ถึง 300 เมตรนะครับอ่ะมี 300 เมตรอีกสักรุ่นนึงนะครับ เป็นตัวนี้ฮะเป็นทูน่าเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ลักษณะจริงๆก็คือ มีรุ่นที่เป็น 300 เมตรนั้นลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะฮะแต่ตัวนี้เป็น 1,000 เมตรนะครับ ก็ถามว่าโอเคไหมตัวนี้ก็น้ำหนักถือว่าใช้ได้นะเป็นเครื่อง 8L35 เหมือนตัวตะกี้นะฮะเหมือนตัวที่เป็นตัว MM 300นะฮะแล้วก็ยังมีรุ่นอื่นนะครับที่ได้รับความนิยมเหมือนกันก็คืออย่าง Seiko 5 Sport นะครับอย่าง Seiko 5 Sport รุ่นนี้นะฮะก็จริงๆแล้ว มีหลายรุ่นเหมือนกันนะฮะอยู่ที่ว่าใครชอบอะไรเลยนะครับราคาก็หลากหลาย limited ก็อาจจะแพงหน่อยนะฮะรวมถึงถ้าเกิดใครชอบนาฬิกาที่เป็นลักษณะเป็นพวกแนวเดรสนะครับก็มีตัวนี้ครับก็เป็นตัวคือพวก Presage นะครับ Presage นี่ก็จะเป็นแนว dress watch นะครับซึ่งเราก็สามารถใส่ออกงานได้นะใส่ชีวิตประจำวันได้เป็นลักษณะเป็น everyday watch ได้เลยแต่วันนี้ที่ผมจะมาพูดนะครับผมไม่ได้พูดรีวิวพวกนี้นะฮะ ผมจะมารีวิวตัวนี้ครับตัว Seiko 5 ครับซึ่งเป็นรุ่นที่ในตลาดเนี่ย เป็นรุ่นเริ่มต้นสำหรับคนที่ต้องการนาฬิการุ่นเริ่มต้นจริงๆจังๆแล้วกันนะครับซึ่งตัวนี้นะฮะต้องบอกว่าทาง SEIKO เนี่ยมีข่าวมาว่าเขากำลังจะลักษณะเป็น discon นะฮะซึ่งจริงๆตัวนี้ผมก็บอกว่าผมก็ซื้อมาตั้งนานแล้วนะครับยังไม่ได้มาใส่เลยเพราะว่าเนื่องจากว่าตัวนี้นะครับอยู่ที่ไซส์ที่ประมาณ37มิลนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆดูคลิปที่ผ่านๆมาผมถ้ามีไซส์ประมาณ37มิลเนี่ยบนข้อมือผมมันจะแอบเล็กไปนิดหนึ่งนะเพราะข้อมือผมขนาด 7.25 นิ้วนะฮะ ซึ่งมาดูเรื่องของสเปคต่างๆตัวนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าทำไมตัวนี้ผมถึงมองว่ายังเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วในราคาที่หาซื้อกันได้ไม่ยากนะครับแล้วก็เป็นตัวรุ่นเริ่มต้นของทาง SEIKO นะฮะที่สามารถทุกคนสามารถที่จะมา ซื้องานใช้งานได้นะฮะตัวนี้นะด้วยรหัสนะ SNK357K1 นะครับซึ่งตัวนี้เป็นหน้าปัดออกสีฟ้าๆออก เรียกว่าน้ำเงินเข้มดีกว่าครับซึ่งจะมีอีกตัวนึงคือ SNK361K1 นะฮะก็คือเป็นหน้าปัดสีดำ แต่ตัวนี้เป็นหน้าปัดออกสีฟ้าๆนะฮะซึ่งผมพยายามถ่ายให้เห็นนะถ่ายยากมากนะครับคือจะให้เห็นว่า ตัวหน้าปัดตัวนี้มีลูกเล่นมากๆเลยนะฮะเดี๋ยวมาตัวนี้นึงนะครับว่า ตัวนี้นะฮะมีความโดดเด่นยังไงตัวเล็กที่ขนาด37มิลที่ผมบอกไปนะครับดูสังเกตนะครับเขาจะมีการขัดทั้งลักษณะเป็น polish นะครับก็คือออกเงาๆนะฮะและในส่วนตรงนี้ก็คือเป็นการ brush นะครับก็คือลักษณะออกด้านๆนะครับสังเกตได้ว่ามีการทั้งขัดเงาและขัดด้านนะครับซึ่ง มาทำให้นาฬิกาตัวนี้นะฮะดูลุคแบบเหมือนราคาหลักหมื่นได้เลยซึ่งจริงๆตัวนี้นะฮะราคาป้ายณปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4,700 บาทแต่เราสามารถซื้อกับตัวแทนนะครับซึ่งลดราคาแล้วเนี่ยอาจจะอยู่ที่ประมาณสัก3ไม่เกิน 3,000 บาทประมาณนี้นะแล้วแต่ร้านแล้วกันนะครับซึ่งตัวนี้เพื่อนๆมาดูนะครับอย่างตัวหน้าปัดนะครับหน้าปัดตัวนี้นะฮะ ดูได้นะมันเป็นลักษณะออกน้ำเงินเข้มๆนะครับแล้วก็ออกแบบ มีเลข5นะครับอยู่เต็มบนหน้าปัดเลยนะเป็นลักษณะนี้แล้วก็ดูที่ตัว หลัก marker ต่างๆนะครับหลัก marker ที่ 12 นาฬิกาเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นใหญ่นิดนึงนะฮะแล้วก็ไล่มาที่1นาฬิกา2นาฬิกาจนถึง 11 นาฬิกาเนี่ยก็เป็นลักษณะขีดเดียวนะฮะแต่ว่าเขามีลูกเล่นนะครับในการที่การขัดนะครับขัดเพื่อให้มันมี มีมุมตกกระทบแสงนะฮะซึ่งถ้าเกิดเราใช้งานชีวิตประจำวันนะฮะอย่างใส่งานทำงานที่ออฟฟิศนะครับเวลาเปิด เชิ้ตแขนเสื้อนะครับเลิกแขนเสื้อมานิดนึงนะฮะเราก็จะสามารถเห็นในส่วนของตัว อ่านเวลาได้ง่ายขึ้นมากๆเลยส่วนในส่วนของโลโก้นะฮะเห็นสังเกตไหมฮะโลโก้ตัวนี้ก็เป็นโลโก้ลักษณะเป็น Apply โลโก้ของ SEIKO เลยนะฮะพร้อมกับตัวโลโก้เลข 5 นะเป็น SEIKO 5 นะครับซึ่งจะบอกว่าเฉพาะหน้าปัดนี้นะฮะ คือทาง SEIKO เนี่ยทำออกมาผมถือว่างดงามแล้วนะครับแล้วรวมถึงตรงที่ 3 นาฬิกาเห็นไหมฮะ3นาฬิกาเนี่ยที่ตั้งแต่3นาฬิกาจะเห็นว่าเป็นลักษณะเป็น day date นะครับก็คือบอกทั้งวันและวันที่นะฮะซึ่งตรงที่3นาฬิกาจุดนี้นะครับตรงหน้าต่างเนี่ยสังเกตเพื่อนๆเห็นสังเกตไหมฮะว่าเขาจะมีกรอบหนึ่งเป็นกรอบสเลดนะครับล้อมรอบจุดนี้นะฮะแล้วก็ที่ตำแหน่ง6นาฬิกาก็จะมี automatic แล้วก็เขียนเนี่ย21 Jewel นะครับซึ่งเฉพาะหน้าปัดแค่นี้อย่างเดียวนะครับผมบอกเลยว่าทำเองทำไม่ได้ครับทำยากมากเลยนะครับซึ่งทาง SEIKO เนี่ยก็ถือว่ารังสรรค์ออกมาแล้วก็ตัวนี้นะครับเวลาตกกระทบแสงนะครับบางมุมนะฮะจะเห็นว่าแสงออกเป็นริ้วๆนะครับเหมือนลักษณะเหมือนกับ จะบอกว่า sun ray หรือ sunburst ก็ว่าได้นะครับเพื่อนๆดูนะฮะ ผมจะให้ดูนิดนึงถือว่างานถือว่าของเขาใช้ได้ดีนะฮะทีนี้ เพื่อนๆที่เล่นนาฬิกามานะหรือว่าคนที่เพิ่งเริ่มต้นจุดนี้มานะผมอยากบอกว่ามีคนถามว่า SEIKO 5 เนี่ยคือเลข 5 มันมีความหมายอะไรไหมอ่ะเดี๋ยวผมบอกนิดนึงแล้วกันเผื่อเพื่อนๆบางท่านที่เพิ่งเริ่มมาเล่นนะฮะจะได้รู้ว่าเลข 5 มันหมายถึงอะไรนะฮะก็คือเลข 5 เนี่ยมันมาจากคุณลักษณะ 5 อย่างนะก็คือ 1 คือต้องเป็นเครื่อง automatic นะครับ2ก็คือมีวันและก็3มีวันที่นะฮะ4ก็คือสามารถกันน้ำได้นะฮะแล้วก็5 shock proof ก็คือกันกระแทก ซึ่งตัวนี้นะฮะตัวเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง caliber คือ 7S26 ซึ่งตัวนี้ ไม่สามารถที่จะแฮกเข็มวินาทีได้นะครับแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะหมุนขึ้นลานได้ต้องใช้วิธีการในการเหวี่ยงอย่างนี้นะฮะจับเหวี่ยงประมาณนี้นะฮะจับประมาณนี้คือ เหวี่ยงนี้นะครับก็คือเหวี่ยงซึ่งเป็นการขึ้นลานนะฮะแล้วก็หรือว่าเราจะใส่บนข้อมือก็ได้นะครับในการขึ้นลานในชีวิตประจำวันของเรานะฮะแล้วก็ ในส่วนของการกันน้ำนะฮะตัวนี้ก็กันน้ำได้ประมาณสัก3 ATM นะครับก็คือหรือว่าประมาณ30 เมตรก็คือว่าใส่ไป ล้างมือนะครับโดนน้ำนิดๆหน่อยๆพอได้นะครับเพราะว่าตัวนี้นะผมก็แนะนำว่าจริงๆก็อย่าเอาไปโดนน้ำเยอะมากเลยนะแม้เพราะว่าจะกันน้ำอยู่ที่ประมาณ30 เมตรนะครับจริงๆตัวเนี้ยตัวเม็ดมะยมตัวนี้นะฮะออกจะแนวเล็กๆนิดนึงครับเขาลูบมาตรงนี้ใช่ไหมฮะเม็ดมะยมตัวนี้ไม่ใช่ screw down crown นะครับซึ่งเราคือสามารถที่จะดึงเขาออกได้เลยซึ่งการกันน้ำเนี่ยก็อาจจะมีการมียางอยู่ข้างในด้านในนะฮะซึ่งถ้ายางเสื่อมเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะครับก็โอกาสที่น้ำเข้าก็มีสูงมากเพราะฉะนั้นก็โอกาสที่เราจะใช้งานนะฮะต้องระวังนิดนึงนะครับแล้วก็ในส่วนของการดีไซน์นะฮะเพื่อนๆดูนะฮะ การดีไซน์เนี่ยเขามีการขัดเงาที่ผมบอกประมาณนี้นะฮะ โดยที่ว่าตัวเม็ดมะยมอยู่ที่สีนาฬิกาเนี่ยถ้าดูจากรูปทรงจุดนี้นะฮะเพื่อนๆดูนะฮะเม็ดมะยมตัวนี้จริงๆถามว่าดึงยากไหมผมก็พูดตรงนะฮะว่าถ้าเราไม่มีเล็บนะครับก็อาจจะดึงยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเรามีเล็บเนี่ยก็ดึงไม่ยากครับง่ายแล้วก็ฟังก์ชันการตั้งเวลาก็ไม่ยากครับล็อกแรกดึงออกมานะครับก็เป็นการตั้งวันและวันที่นะครับเดี๋ยวผมหมุนตัวนี้ออกนิดนึงนะฮะจะได้เห็นชัดๆนะครับ เอาใหม่นะครับ ดึงมานะฮะล็อกแรกนะครับก็คือนี่ หมุนวันที่นะครับเห็นไหมครับแล้วก็ล็อก2นะครับเป็นการหมุนตั้ง วันนะครับในวันสัปดาห์นะฮะก็คือจะมีเป็นลักษณะเป็นภาษาอังกฤษปนกับตัวของเลขโรมันนะครับประมาณนี้แล้วก็วันเสาร์ก็มีสีฟ้านะฮะวันอาทิตย์ก็จะเป็นสีแดงดูสวยงามนิดนึงนะฮะแล้วก็ดึงอีกฟังอีกล็อกหนึ่งออกมานะก็เป็นการตั้งเวลาปกตินะครับ ตั้งเวลาอย่างนี้ปกติเลยเห็นไหมครับ ก็ตั้งไม่ยากครับใช้งานก็ไม่ยาก มาดูที่ตัวสายนาฬิกานะครับเดี๋ยวผม ดึงตัวนี้ออกเลยแล้วกัน นี่นะครับสายนาฬิกาของทาง SEIKO นะทำออกมานะครับต้องดูว่า ตรง ขาลักเนี่ยครับตัวขาลักตัวนี้นะขนาด 18 มิลทำให้ตัว end link ตัวนี้ก็คือ 18 มิลนะแต่ว่าตัวนี้เป็น end link ลักษณะเป็นแบบ พับนะครับก็คือมันจะไม่ใช่เป็น solid end link นะฮะเป็นข้อต่อจุดนี้มาแล้วถ้าเพื่อนๆลองสังเกตไหมฮะว่าตัวข้อต่อด้านหลังในของสายนะครับสายเนี่ยจะมีอยู่5ลิงก์ฮะในคือประมาณ5จุดนะครับตรงนี้ใน1ลิงก์นะครับซึ่งเป็นลักษณะเป็นสายแบบ สเลดพับเลย นะครับพับแล้วก็ตัวนี้ลูบลงมานะครับลูบมานิดหนึ่งก็ถือว่างานเนี่ยออกแนวออกลักษณะเหมือนออกแนวหรูๆหน่อยนึงนะครับแล้วก็น้ำหนักเบามากนะฮะผมถือว่าเบาๆไม่หนักครับน้ำหนักตัวเรือนพร้อมกับสายที่ยังไม่ตัดนะประมาณ100กว่ากรัม100ต้นๆนะฮะผมจำตัวเลขไม่ได้นะฮะประมาณนี้แล้วก็ในส่วนของบานพับนะครับก็เป็นแบบบางๆอย่างนี้นะฮะซึ่งเราก็เข้าใจได้นะครับว่าอันนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นของทาง SEIKO เลย มาส่วนของ buckle นะครับ buckle ตัวนี้เนี่ยเป็นลักษณะการขัด ออกแบบ satin finish นะครับก็คือเป็นลักษณะขัดด้านๆนะครับเป็นริ้วๆอย่างเงี้ยฮะแล้วก็มี engrave ตัว SEIKO แล้วก็สัญลักษณ์เลข5ลงไปตรงนี้ฮะการกดเข้าออกก็ประมาณนี้นะครับใช้วิธีการบีบแล้วก็ snap ลงไปนะครับแล้วก็มีตัว micro adjust อยู่ประมาณ3รูซึ่ง เท่าที่ผมดูนะครับจากการ จะตัดสายนะครับผมเรียนตรงๆว่าผมเองเนี่ยไม่มีเครื่องมือในการตัดสายจุดนี้นะฮะสังเกตเพื่อนๆสังเกตนะฮะตัวนี้นะฮะ ในการตัดเนี่ยอาจจะต้องใช้วิธีการใช้เครื่องมือในการตัดซึ่งผมเองเนี่ยไม่มีอาจจะต้องอาศัยพึ่งช่างนิดหนึ่ง ก็ยังไม่ได้ตัดนะฮะเดี๋ยวผมลองขึ้นข้อให้เพื่อนๆดูนิดนึงแล้วกันนะครับว่า ขึ้นมาเป็นไงบ้างนะ อย่างที่ผมบอกนะฮะข้อมือขนาด 7.25 นิ้วนะครับ ใส่แล้วนะครับ ออกมาประมาณนี้เลย ก็เพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่ามันออกแนวเล็กสักนิดนึงนะครับ เพราะเนื่องจากว่าข้อมือผมใหญ่นิดนึงนะฮะ แต่ว่าโดยรวมๆแล้วนะครับ ผมมองว่า เขาออกแบบได้ดีแล้วก็ด้วยราคาที่จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้แพงมากนะครับสำหรับเครื่อง automatic รุ่นแรกนะครับ ที่แบบเริ่มต้นเลยนะฮะที่ทาง SEIKO ให้ออกมาแล้วรวมถึงมีทั้งฟังก์ชันวันและวันที่ด้วยนะครับ ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆสนใจจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับยังไงก็ลองดูนะครับ ยังใน Seiko 5 นะครับยังมีอีกหลายรุ่นนะครับ ซึ่งทางตอนนี้ SEIKO นะเอามาเข้ามาขายณปัจจุบันนะครับ บางรุ่นเนี่ยก็จะมีตัว วันของสัปดาห์นี้นะฮะเป็นลักษณะเป็นภาษาพวก สเปนละนะครับ ก็มีความน่าสนใจดูเหมือน ทำให้ลุคนาฬิกามันดูโดดเด่นมากขึ้น เดี๋ยวไงผมอาจจะมีการนำเข้ามารีวิวอีกสักครั้ง2ครั้งนะครับ ซึ่งจริงๆก็มีการซื้อไว้อยู่แล้วนะฮะ แต่ว่ายังไม่มีโอกาสมารีวิวก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆลองดูตัวนี้นะฮะ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ คิดเห็นยังไงกับตัวรุ่นของ Seiko 5 นะครับ ก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ของคลิปนี้นะครับ ยังไงผมจะกลับมาตอบทุกๆท่านเลยนะฮะ แล้วก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด subscribe ให้กับ channel เราด้วยนะครับ ยังไงเจอกันคลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ